สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม PalWorld เช่นเคยนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับผม <laughs> โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมไปแตกมากับไอ้เจ้าม้าน้ำแข็งนะครับ ผมก็ได้ไปจับมันมาสำเร็จแล้วนะครับ เฮ้ย มันอยู่กับเรานี่เองนะครับ นี่ไง มาจับมันมาสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนจับยังไงนั่นเหรอ เดี๋ยวผมไปทำวิธีจับให้ดูนะครับ <laughs> เออ ต้องไปแอบหลอยยิงมันนะครับ ยิงมันให้มันเลือดแบบน้อยๆ แล้วค่อยลงไปจับนะครับ เพราะว่า อ่า คลิปที่แล้วผมปาบอลไปเกือบร้อยลูกนะ ประมาณเจ็ดสิบลูกได้มั้งครับ ไม่ติดเลยนะครับ เออ ผมไม่มีดวงหรือไงไม่รู้นะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมได้มาสองตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า ใช่ครับ ผมได้มาสองตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ เอ่อ พาสซีฟ มันจะได้มาสี่ช่องนะครับ กันธาตุมืดนะครับ แล้วก็กันธาตุไฟนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สองอัน ส่วน เอ่อ อีกสองช่องอันนี้มันฟิกมาให้นะครับ ยังไงจับมายังไงก็ได้สองอันนะครับ แต่อีกสองอันล่างนี้ต้องสุ่มเอานะครับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งได้พาสซีฟมา บวก Attack แต่ลบ Defense นะครับ เออ ผมก็เลยไม่ใช้นะครับ ตัวผู้ทั้งคู่เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเคลียร์บ้านสักครู่นะครับ เออ เคลียร์แร่เคลียร์อะไรก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อครับ กับบอสที่เหลือนะครับ ก่อนออกเดินทางเราก็ต้องเตรียมอาวุธเตรียมกระสุนให้เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ย จัดไปครับ กระสุนลูกซอง ร้อยเก้าสิบ กระสุนปืนกล สองร้อยนะครับ Rocket Launcher สามสิบ นัด โอเค จัดไปก่อน ขาดเหลือค่อยว่ากันนะครับ <laughs> เอาไปใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวแรกที่ผมจะไปนะครับ นี่เลยครับ เจ็ตลากอนนะครับ เออ ผมว่าจะไปทำมันตกเขานะครับ ลองจับดูดิว่ามันจะได้ไหม <laughs> เออ ลองไปตกเขาก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไปค่อยไปจัดการไอ้น้องสองตัวนี้นะครับ ที่โซนหิมะนะครับ ผมเปิดแมปไว้แล้วนะ นี่นะ เออ จาก part ที่แล้ว พอจับจับเจ้านี่ได้เสร็จผมก็ไล่เปิดแมปเลยนะครับ <laughs> โอเค ไป ไปหาเจ้าเจ็ตลากอนกันนะครับ โอเคครับ เจ็ตลากอนครับ ดูเลือดนะครับว่าเท่าไหร่ เลือดหนึ่งหมื่นนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดทำมันตกเขาผมว่า ผมว่าน่าจะต้องใช้เลือดเกินหนึ่งหมื่นว่ะ กลัวมันตายนะครับ ไม่รู้มันจะตกแรงขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวรีมอนใหม่ก่อน ไปไหนแล้ววะ โอ้เดินอ้อมไกลจัง เลือดหนึ่งหมื่นนะครับ เดี๋ยวรีมอนใหม่นะครับ วิ่งไปไกลๆให้มันเกิดใหม่นะครับ อ๋อเลือดหนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับ โอเค ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ เอาตัวนี้แหละ ลองก่อนเลยไหม ลองก่อนเลยไหมว่าจะอยู่ไหม แปดสิบห้าลูกนะครับ ดูก่อนว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ เฮ้ย เหมือนม้าเลย เหมือนม้าวันนั้นเลย เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย สักลูกหนึ่งนะครับ ก่อนหนี ก่อนเราจะล่อมันนะครับ เดี๋ยวให้มันเดินก่อน ให้มันเดินก่อน เดี๋ยวผิดจังหวะซวย เสียบอลฟรี เฮ้ย น้องเดินไปไหนอะ หยุด หยุดดิ หยุดดิ หยุด เดี๋ยวนี้ หยุด โอ้โห วิ่งมาไกลจังไอ้หนู มากินลาวาเหรอ จัดไปหนึ่งลูก จัดไปหนึ่งลูก โอเค ไม่ติดนะครับ เราต้องบินหนีครับ แล้วรอมันตามมานะครับ เฮ้ย มันบินมาแล้ว มันบินมาแล้ว บินมาแล้ว เฮ้ย ทำไมเลือดมันลดอ่ะ มันตกเหรอ มันตกมาจากยอดเขาเมื่อกี้นะครับ มัน มันขึ้นเขานี้มาแล้วมันตกนะครับ เลือดหายไปเหลือแปดพันเลย <laughs> เลือดเหลือแปดพันเลย มันตกเขาเมื่อกี้อ่ะ มาไอ้หนู มาไอ้หนู หนูตามพี่มาหนู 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 มาเร็ว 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 หนูตามพี่มาหนู อ่ะ โดดลงมา โดดลงมาเร็ว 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 เลือดเหลือเจ็ดพันเอง โดดใกล้ๆนะ เดี๋ยวตาย มาเร็ว มาเร็ว รอแร่ รอแร่ มาเร็ว มาเร็ว รอแร่ รอแร่ โอ๊ย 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 เจ็บ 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 โอ๊ย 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 โอ้โหย โอ้โห เกาะแตกตายเลย โอเคครับ โอ้โห กว่าจะได้เลือดที่ต้องการ มืดพอดีน้องหลับนะครับ หลับอย่างนี้ หลับอย่างนี้ก็ต้อง จัดไปหนึ่งลูกริมตูดหน่อยละกัน จัดไปหนึ่งลูกริมตูดหน่อยละกัน ตามมาเลยน้อง ตามมาน้อง น้องตามพี่มาน้อง น้องตามมาน้อง น้องโดดลงมาน้อง น้องโดดลงมาเร็ว น้องโดดลงมาเร็ว น้องไม่โดดอะ น้องโดดลงมาเร็ว เฮ้ยมันไม่ยอมโดดว่ะครับ เฮ้ยมันไม่ยอมโดดว่ะ ทำยังไงมันถึงจะโดดอะ มันไม่ยอมโดดนะครับ อ้าวหายเลย กลับไปนอนเหรอ ไอ้ตูดหมึก ยังไม่ทันไรเลยกลับมานอนแล้ว กลับมานอนทำไม เอ้า จิบเวรแล้ว เฮ้ยมันโดดแล้วมันโดดแล้ว อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เลือดเหลือเก้าสิบสองครับ จับไปดิครับ ต้องรีบจับนะครับเดี๋ยวมันวาร์ปหายนะครับ ต้องรีบจับต้องรีบจับเดี๋ยวมันวาร์ปหายนะครับ เลือดเหลือเก้าสิบสองว่ะทุกคน เออ โอ้ยกระโดดมาเลือดแบบปิ่มเลยอะ ยังโหด อยู่เถอะขอร้องอยู่เถอะอย่าวาร์ปอย่าวาร์ปอย่าวาร์ปอยู่อยู่อยู่ อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนไอ้หนู ไอ้หนูอยู่ให้พี่ก่อนลูก เอ้ยหนูอยู่ให้พี่ก่อนลูก หนูอยู่ให้พี่ก่อนลูก กี่ลูกแล้วเนี่ย ไม่ได้นับด้วย โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรแรง โหจับอย่างยากนี่ขนาดเลือดเหลือเก้าสิบสองนะเนี่ย เกินไปไอ้หนู ไอ้หนูเกินไปลูก ไอ้หนูเกินไปลูกไอ้หนู โอ้ย ติดหน่อย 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 โอเค โอ้โห นี่ขนาดเลือดหมื่นหนึ่งพันนะครับ passive ติดลบ <laughs> passive ติดลบทุกคนดูดิ โอ้ย เวรกรรมแท้ๆ อะไรครับเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดใหม่อ่ะ สาได้ทั้งทีนะครับ ได้ passive ติดลบมา โอเค เดี๋ยวเอามาบินเล่นแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยมาหาจับใหม่ให้ได้ ให้มันได้ passive ดีๆนะครับ เออ ผมว่าต้องหาเลือดเกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แน่เลยว่ะ อุ้ย ได้ Rocket Launcher สีทองมาด้วยนะครับ โอ้โห ยังแจ่ม โคตรดี โคตรดี โอเค เดี๋ยวผมลองบินออกไปดูก่อนนะครับ แล้วบินเข้ามาใหม่นะครับ อยากรู้ว่ามันจะ respawn เกิดเลยหรือเปล่านะ เออ เมื่อกี้มีอยู่ แปดสิบห้า หรือ แปดสิบหก ลูกนะครับ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบเจ็ด ลูก อุ้ย มันหายไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้จะร้อนอะไรปานนี้ ไอ้หนู โอ้ย เกาะแตกไปแล้ว ร้อนเกิน เกิดใหม่เลยปะ หรือต้องรอกี่ชั่วโมง โอเคครับ ยังไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวต้องรอ น่าจะเป็นชั่วโมงนะผมว่า โอเค งั้นก็กลับบ้านก่อนครับ เออ ไปเอาคราฟที่ขี่น้องมาใช้นะครับ แล้วก็ไปตีบอสตัวอื่นต่อนะครับผม ไป เจอกันที่บ้านเลยครับ โอเคครับ ถึงบ้านแล้ว อ่า มาเช็คน้องกัน โอ้โห น้อง แอทแทก ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ว้าว อ๋อ แต่มันได้ passive จาก regen นะครับ แอทแทก บวก ยี่สิบ ก็ อืม ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ต้องไปจับใหม่อยู่ดีนะครับ หาตัวที่มันเจ๋งๆกว่านี้นะครับ โอเค อ๋อ อ๋อ มันเป็น missile นะครับ missile launcher นะครับ อันนี้เป็นมังกรล้วนใช่ไหม มังกรล้วนเหรอ มังกรมีไฟด้วยนะครับ มังกรมีธาตุไฟ แต่นกนี่มันไฟล้วนอะ อืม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  เอามาแทนเจ้าพืชเอาก่อนละกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปลดล็อกที่ขี่กันครับ โอ้ ใช้ circuit board ห้าสิบเลยเหรอ Refined Ingot อีกสองร้อยนะครับ โอ้ย เผากันยาวๆอีกแล้ว circuit board ห้าสิบ circuit board ผมจะมีพอไหมเนี่ย ขาดโพลิเมอร์นะครับ ขาดโพลิเมอร์ โอ้ โพลิเมอร์น้ำมันหมด โพลิเมอร์น้ำมันผมหมดว่ะ ผมต้องไปหาน้ำมันกับเจ้าน้องไดโนเสาร์ก่อนแน่เลยว่ะ ไดโนเสาร์กับเต่าตรงไหนมันเยอะกว่ากัน นี่อันนี้ก็ drop นะครับ โอเค โซนนี้เยอะมาก โอเค เดี๋ยวผมไปหาน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับ เราถึงจะมีน้องขี่ได้ ตอนนี้น้องยังขี่ไม่ได้นะครับ ขาดน้ำมัน เอ๊ะ เดี๋ยวมาดูตอนคราฟแล้วขี่น้องกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ โอ้โห หลังจากที่ตากตำหาวัตถุดิบมาเป็นชั่วโมงนะครับ <laughs> เราก็ได้ missile ของเจ้าเจ็ดดราก้อนแล้วนะครับ โอเค ไปลองกันเลยครับ เฮ้ย โอ้โห สมก็เป็นเจ็ตจริงๆนะครับ มันเร็วปี๊ดป๊าดสะดุดสุดยอดไปเลยนะครับ โอ้ย เร็วจัด เร็วจริง ส่วนจี โคตรฟาสอะ <laughs> โอ้ ผมว่ามีเจ็ตดราก้อนนี่แบบทุกอย่างง่ายไปเลยนะครับ ไปครับ พาเจ้าเจ็ตดราก้อนไปออกงานหน่อยนะครับ เฮ้ย ไปนี่เลยนะครับ สองตัวนี้นะครับ คิงปากก้า คิตตัน นะครับ คิงปากก้าครับ คิงปากก้าน้ำแข็งนะครับ ไป จัดไป เวลสี่สิบหกเลยเหรอ เวลสี่สิบหก เอาบอลอันต้าก็พอนะครับ <laughs> เสียดาย เรามันคนขี้เหนียวซะด้วย เออ ฟาร์มมาเหนื่อย เอาอีกแล้วครับ ผมหารูอัลปาก้าไม่เจอครับ อ๋อ อยู่นี่ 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 โอ้ ลึกลับเหลือเกิน อัลปาก้าเอ๋ย mark ไว้ก่อน อ๋อ ผม mark ไว้แล้วนี่หว่า เออ ผมก็ลืมดู mark ตัวเอง อ๋อ จะปีนทำไมเรา อัลปาก้าน้ำแข็ง ฉันมาแล้ว โอ้ย ตัวใหญ่ ขนฟูนุ่มนิ่มแน่นอน จัดไปเลยครับนกไฟครับ จัดไปเลยครับนกไฟครับ อุ้ยอุ้ยมันกระโดดทับเราว่ะ กระโดดทับเราว่ะ เออ นกไฟเราบินโฉบเฉี่ยว รอพี่เจษหน่อย พี่เจษหน่อย เออ พี่เจษเอาหน่อย พี่เจษ โอ้ย โคตรแรง โคตรแรง ไฟลุกท่วม เออ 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 พี่เจษ พี่เจษ ไหนลองท่าพี่เจษหน่อยสิ ต้มต้ม โอ้แข็งเฉยเลย <laughs> โดนน้ำแข็งเฉย อุ้ย missile โคตรเท่นะครับ โอ้ตีลังกาหงายท้องหงายไส้ ต้องยิงให้หมดมันจะได้ reload เออกระหน่ำไปเลยกระหน่ำไปเลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วให้พี่เจษลุยต่อครับ เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวตาย เฮ้ยเดี๋ยวน้องตายแล้วเหลือสองร้อยแล้ว เออ อีกนัดนึง โอเค สวย อยู่ไหมอีกเรื่องนึงนะครับ อยู่ไม่ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง เอาเลือดสวยไว้ก่อน ได้ไหมน้องได้ไหมน้อง ได้ไหมจ๊ะน้อง เอ้าเอ้าหลุด ใกล้ไปก็จับไม่ได้อีก ดิ้นหน่อยดิ้นหน่อยโอเค น่ารักที่สุด เฮ้ย passive ดีน่ารักที่สุด ไปครับ ตัวต่อไปกันเลย นี่ไงต้องรอตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันมองไม่เห็น <laughs> นี่ครับทำน้องลีลีนนะครับ โอ้ยลึกลับเกิน mark ไว้ mark ไว้ โอเค ไว้มาซ้ำไว้มาซ้ำ ไป น้องลีลีนนะครับ น่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งแหละผมว่านะ เพราะมอนโซนนี้มันเป็นมอนน้ำแข็งอยู่แล้วสไลด์ไปเลยลูกพี่ อ้าวเป็นธาตุความมืดนะครับ ธาตุความมืดนี้ก็เสร็จเจ็ตดากอนสิครับผม เออ ถล่มถล่ม ถล่ม missile ถล่ม missile ไปก่อนเลย เออเอากระหน่ำกระหน่ำเล่นไปก่อนกระหน่ำเล่นไปก่อน เออกระหน่ำไปกระหน่ำไป เวลสี่สิบเก้านี่ผมให้บอล legendary ไปเลยนะครับ <laughs> ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติ เอ้ยน้องหมดน้องหมดน้องคูดาวน้องคูดาว เอ้ยน้องคูดาว เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย พี่เจ็ดพี่เจ็ดได้ยังพี่เจ็ด โอเค เก็บมา จับ อื้อ โดน อ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ กี่ลูกครับ สองลูกไปแล้ว สามลูก สี่ลูก ห้าลูกครับ เออ ดิ้นแล้ว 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 หกลูก เจ็ดลูก แปดลูก โอ้ แปดลูกไม่อยู่ ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน อุ้ย แข็ง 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 อย่า อย่า อุ้ย โอ้โห เกือบตาย ไม่ได้แล้ว เล่นกับมันมากไม่ได้แล้ว ท่าอย่างแรงเลยนะครับ ต้องจับแล้ว ต้องจับแล้ว กี่ลูกแล้วเนี่ย ไม่ได้นับแล้ว <laughs> โดน damage ไปตกใจแล้วไม่ได้นับแล้วทีนี้ เรียบร้อยไหม โอเค สวย สวยงามตามท้องเรื่องครับผม เก็บกล่องด้วยอย่าลืม โอเค ได้ อ๋อ ได้เสื้อไฟ ได้เสื้อไฟสีเขียวนะครับ แต่ต้องเอาไปคราฟเองที่บ้านนะ <laughs> โอเค ไป ออกกันดีกว่า เรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอเคครับ กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ มาเช็คน้องกันหน่อย นี่นะครับ ลีลีน ธาตุความมืดนะครับ ความมืดน้ำแข็งเหรอ แต่ว่าธาตุหลักเขาเป็นธาตุมืดนะครับ เออเออเฮ้ย แต่ก็สวยอยู่นะ เออ ตัวสวยอยู่นะครับ แล้วก็ คิงปาก้า ธาตุน้ำแข็งนะครับ <laughs> เหมือนปุกปุย น่ารัก โอ้ work speed นะครับ แต่ว่าทำน้ำแข็งได้ดีสุด ก็เรามีน้องเม่นอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ ก่อนจากกันนะครับ ไปเปิดไข่กันดีกว่าครับผม ไป เปิดไข่กัน เฮ้ย ฟังดูคำมันแปลกๆนะ <laughs> ไปแรกครับ โอ้ย แวนลิม ไปที่สอง นกน้ำแข็งอีกแล้ว โอ้โห ผมว่าที่เก็บมาโซนน้ำแข็งนี่นกน้ำแข็งหมดเลยปะเนี่ย อ๋อ ได้ตัวแขนยาว <laughs> ไอตัวเก้งก้าง โอ้โห เอ้ย ได้แมมมอสน้ำแข็งตัวหนึ่งนะครับ มีไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ อ๋อ ไข่ใหญ่คือแมมมอสน้ำแข็ง ถ้าเป็นไข่ ไข่ใหญ่มากคือแมมมอสน้ำแข็งนะครับ ถ้าไข่ใหญ่ธรรมดาก็เป็นแค่นกน้ำแข็ง อ๋อ อันนี้ได้โรบิน โอ้ ไอตัวนี้มาอีกแล้ว ต้องเจอ ม้า น้ำแข็งของเรา กระจายความหนาวให้มันลูก ไม่ได้ <laughs> มันวิ่งกันไม่มาไม่เป็นกลุ่มนะครับ มันเลยโดนไม่เต็ม เดี๋ยวเรามารวมตัวกันก่อน แล้วค่อยชนทีเดียว มา มารวมตัวกัน มารวมตัวกัน เตรียมตัวชน วากเขาให้ นัดเดียว นัดเดียวหมดตี้เลย <laughs> หมดเลยกองทัพ เจอเข้าไป ก็โอเคครับ โอ้โห สำหรับวันนี้ ฟาร์มกันมาอย่างดุเดือดนะครับ <laughs> จับเจ็ตลากอนมาได้หนึ่งตัวนะครับผม โอ้โห มังกรตกเขานะครับ <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ใน part part หน้านะครับ ก็เหลืออีกสองตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าไอ้นี่นะครับ ปาราดิอุสกับอะไรสักตัวหนึ่งครับ มันอยู่คู่กันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้ part หน้านะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือก็อาจจะตียิมไปด้วยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย